การนั่งคุยกันในใจ นะครับ ผมไปเรียนอีกที่หนึ่งมาเขาบอกคือการยิงญาณยิงฌานผมไม่เข้าใจไอ้คำว่ายิงฌานยิงญาณมันคืออะไรครับหลวงตา
เขาแต่งขึ้นเอง
ยังไงครับ
พูดมันก็ได้สองอย่างนะ พูดทางกายกับพูดทางใจ พูดทางกายคือออกจากปากไง
ง่ายง่ายๆเลย
ได้ยิน ในหูพูดทางใจคือนึกแล้วกระทบที่ใจ คือโทรจิตอะ อย่างเรียกสัมผัสที่จิตคือความระลึกรู้ระลึกเห็นน่ะ มันมันไอ้ที่เขาพูดมันก็ถูกเพราะเขา คือเขาแต่งเองว่าคือฌานคือญาณอะไรพวกเนี้ย
อืม
แต่จริงๆมันพูดข้างนอกกับข้างใน ข้างในก็นึกไง ข้างนอกก็คือพูดไง อาจจะให้คนถามว่า ก็เหมือนเราคุยกับหลวงปู่เนี่ย เราก็นึกถามท่าน สิ่งที่ท่านตอบมาคือความระลึก คือสัมผัสด้วยจิตนะ เหมือนกับเราตอบเอง ถามเองตอบเองอ่ะแต่สิ่งที่เราถามเนี่ยสิ่งที่ไม่รู้ สิ่งที่ท่านเรา ตอบมาเนี่ย คือจิตเราสัมผัสเนี่ย เราไม่เคยรู้เลยไง เราไม่เคยรู้ นั่นแหละ คือการโทรจิต คือการคุยทางจิต ไม่ใช่ไป คุยกันในสิ่งที่เรารู้นะ ไปถามในสิ่งที่เรารู้เนี่ย มันไม่มีเสียงตอบรับ คือเราไม่มีความรู้สึก รับ เฉยๆ แต่ถ้าเรานึก ถามในสิ่งที่ไม่รู้ สัมผัส พอเราจะลึกระลึกสัมผัสได้เนี่ยมันก็เรื่องของเรื่องจริงอ่ะ ก็เหมือนว่าเรา ถามท่านบ่อยๆแล้วก็ถามว่า พรุ่งนี้ผม จะได้โชคอะไรไหม จะได้เงินเท่าไหร่อะไรเนี่ย ถ้ามันมีตัวเลขตามนั้นก็ พอพรุ่งนี้ก็ได้ตามนั้นก็โอเคแล้วใช่ นั่นคือวิธีการ การฝึก ตอบคำถามทางจิตคุยกันทางจิต เข้าใจไหมคนถาม ไม่มีอะไรหรอก ท่านบอกถามแม้แต่คน ยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ท่านบอก สมมติว่าเองรู้จักใครสักคนหนึ่งอ่ะเขานั่งนั่งต่อหน้าเนี่ย เองนึกถามในใจอ่ะ มันก็ตอบในใจได้ท่านบอก ก็คนเรามันมีสองร่างอยู่แล้วท่านว่า มันมีกายกับมีใจอ่ะ กายก็คือธาตุใจคืออธิสมากายที่ซ่อนมันอยู่นะ ตอบได้นะท่านบอก นี่ยังนี่ยังไม่ได้ นี่ยังไม่ได้บอกแค่นั้นเอง ท่านบอกไว้ สมัยก่อนนู้นนะ ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยถามได้เลยถามในใจอ่ะ <laughs> แต่มันมีเป็นอีกขั้นหนึ่งแล้วท่านบอก อันดับแรกก็ถามพระก่อน ถามแม้กระทั่งพระพุทธรูป หมาแม้กระทั่งรูปใครเนี่ยถามได้หมดท่านบอก มันเป็นสื่อพลังงานหมดนะท่านบอก สมมติว่าถามพุทธรูป ถามพุทธรูปหลวงปู่เนี้ยอยู่ข้างหลังหลวงตาเนี่ย หลวงปู่ หลวงปู่เนี่ยใครใครหล่อหลวงปู่ ท่านก็จะเห็นคนหล่อ ท่านจะเห็นพิธีหล่อ นั่นนะพิธีหล่อหล่อท่านเนี่ย มันจะเห็นภาพเลย พอท่านอ่านไปแล้วเนี่ย มันก็เหมือนว่า พระเหรียญเนี่ย พอเราดูที่พระเหรียญเนี่ย มันก็จะเห็นพิธีประลัมพิธีที่เขาทำพิธี ว่า มีพระองค์ไหนมั่ง หรือองค์เดียวอธิษฐาน มัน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 มีภาพอยู่ในเหรียญเนี่ย ท่านบอกเหรียญเป็นหมื่นแสนแสนล้านล้านเนี่ย ไว้กองเวลาพระท่านนั่งเนี่ย มันอัดภาพไปโดดท่านบอก อัดไปเรียบร้อยเลย แต่ถ้าเรามาดูเนี่ยมันจะเป็นภาพขึ้นเลย นี่ก็ยังไม่ได้สอนอีก เพียงจะบอกไว้เฉยๆ
แล้วทำไมพลังงานต้องเข้าตามรูปลักษณ์ด้วยครับ
ถูก
จะเข้าทางกำแพงเลย
ไม่ กำแพงไม่มีรูป มันมันบันทึกไม่ได้ ถ้าเป็นรูปพระเนี่ยบันทึกได้เกี่ยวกับเรื่องพระถ้ารูปคนเนี่ยบันทึกเกี่ยวกับรูปคน
เพราะเขามีชีวิต
ถูก
เพราะว่าที่หลวงตานี่ขออนุญาตถามเนาะ เอ่อถามจากไปเรื่อยเหรียญที่ตั้งอยู่เนี่ย ทำไมถึงสมมติเราสับเพไปดูแล้วเราจะเห็นกระบวนการหรืออะไรมีใครบ้างก็เพราะว่าในเวลาที่เขาทำวัตถุมงคลต่างๆทุกคนรวมจิตโน้มเข้าไปที่นั่น
มีจิต มีรูป
มันก็ถูกบันทึกตอนขณะนั้น
ถูก เพราะเกิดจากคนเนี่ยเกิดจากพระ
ก็เป็น
เกิดจากพระเกิดจากคน บันทึกไว้เลย นี่เส้นเส้นสอนมานานแล้ว
แต่แต่ถ้าใครอะเวลาร่วมไปแต่ว่าไม่ได้ไปสนใจก็จะไม่ไม่อยู่ในการ
ไม่
เพราะเขาไม่ได้เอาจิตเข้าไป
ไม่ ไม่ได้อยู่
อย่างนี้หลวงตาเราไปเจอสถานที่หนึ่งเราอยากเห็นอดีตตรงนั้น
ได้
เราไปจับ จับกำแพงแล้วดูได้
ไม่ได้
ไม่ได้
แต่ว่าถ้าสัพเพดูได้ แต่ว่าดูไม่ละเอียดเพราะมันซ้อนๆกันอยู่มันจะเบลอภาพจะเบลอ มันต้องถามว่า ร้อยปี ร้อยปีที่แล้วน่ะภาพตรงนี้ที่เจริญที่สุดเป็นภาพยังไง ที่เสื่อมที่สุดเป็นยังไงอ่ามันจะเป็นอย่างนั้น ยุคนั้นเป็นยังไง โอ้โหมันไม่รู้กี่ยุค ถ้าบอกภาพรวมในอดีตเนี่ยมัน มันกว้างมากเลย มันไม่ได้ท่านบอก วิธีดูต้องเข้าใจดูท่านว่า ไม่ใช่ดูเรื่อยเปื่อย มันจะเบลอภาพเบลอมันซ้อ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 นกันมันเบลอ
หลวงตาแล้วใครเป็นคนดึงภาพขึ้นมาให้รู้ให้เราดูอะครับ
คนไง คนที่อธิษฐานนะทั้งหมดนะ ทั้งพระทั้งพิธีทั้งหมดนะ
อย่างนี้ถ้าดูหลายๆคนก็ภาพจะ
มันอัดเข้าไปในเหรียญ
จะชัดเจนขึ้นหรือเปล่า
ครับ
อัดเข้าไปเหรียญเหมือนกันเนี่ย อัดเข้าไปหลวงพ่อองค์เนี่ย
ครับ
คนนั่งสวดกี่คนเห็นหมดแหละ หลวงตานั่งตรงไหน หลวงพ่อหลวงอยู่ตรงไหนก็รู้หมดเนี่ยองค์เนี้ย
ครับ
นะคะเหรียญเป็นหมื่นเหรียญเนี่ยมันจะมีออกมาเนี่ยพลังงานเข้าไปเข้าไป
ใช่ หมดเลย
ไม่ใช่ว่าแบบไปข้างบนได้เยอะข้างล่างได้น้อย
ไม่ ไม่
ทุกที่ที่ไหนก็เหมือนกัน
ทุกที่ เรามองไม่เห็นพลังงาน แต่ทำไมบันทึกได้ นี่ สุดยอด
จิต
ถูก <laughs>